559,000 ส่งอยู่ 11,000 ต้องมีรายได้เท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นสลิปคาร์บอนพี่ขวัญขอรายได้1เท่า สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจ Kitsadagoodcar ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญรอบ 17 นาฬิกานะคะ วันนี้มาเอาคันนี้กันก่อนดีกว่า วันนี้ปี 16 ค่ะลูกค้าค่ะ ราคาพิเศษมากๆ Toyota Hiace หลังคาเตี้ย 559,000 บาทค่ะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะกระจังหน้าก็หน้าหล่อแล้ว Transformer แล้วนะคะโคมไฟดวงใหญ่ ตกแต่งได้เองตามใจชอบแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะคะ 559,000 ส่งอยู่ 11,000 ต้องมีรายได้เท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นสลิปคาร์บอนพี่ขวัญขอรายได้1เท่า รถไอ้โม่งน้อย ยอดฮิตยอดฮิตจริงๆ มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอขาย นะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอขายนะคะ กับคันนี้นะคะ ปี 2016 559,000 บาทนะคะ เครื่อง 3,000 นะคะพี่ลูกค้า อันนี้เครื่อง 3,000 นะกำลังเครื่องดีมากๆเลยเครื่อง 3,000 ลูกค้า ท่านใดที่อยากได้รถปี 16 เครื่อง 3,000เป็นรถที่นั่งนะคะ รถติดตั้ง ทุกอย่างอุปกรณ์ครบหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางใหม่4เส้น หรือว่าจะเป็นผ้าม่านหรือว่าจะเป็นฟิล์ม ถ้าลูกค้าต้องการสิ่งใดพี่ขวัญจัดการให้หมดนะคะเบาะ3แถวแอร์ราวค่ะแอร์ราวค่ะลูกค้า ขึ้นไปนั่งเย็นทุกจุด ด้านบนเพหนังหุ้มหนังเรียบร้อยทำความสะอาดเช็ดง่ายแค่เอาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลยแอลกอฮอล์ก็ได้เบาะหนัง3แถวค่ะพื้นปูอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าค่ะพื้นปูอย่างดีเลยนะท่านใดที่อยากเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมรีบดูคันนี้จับจองได้เลย ท่านใดที่เอาอยากได้รถคันนี้ไปทำรถ รถร่วม หรือรถแรมแลนหรือเอาไปใช้ในครอบครัวคันนี้ไม่ผิดหวังค่ะลูกค้าหรือว่าจะไปขนผักขนของก็ได้นะคันนี้สำหรับคนที่บางคนบอกขนขนมอยากใช้แอร์คันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะคะลูกค้าคุณสามารถใช้คันนี้ขนของถอดเบาะได้เลยถอดง่ายๆใช้กุญแจไขควงถอดเบาะออกได้เลยคุณเอาไปขนของได้เลยก็ได้เช่นกันหรือจะเหลือเบาะไว้1แถวขนของด้านหลังคุ้มค่าไปไหนก็สะดวกสบายพี่ขวัญอยากนอนในรถนอนไปเลยรถคุณใหญ่ขนาดนี้นอนไปเลยค่ะมาบ้านท้ายนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้บอกเลยว่าเอาที่ลูกค้า happy อยากทำเป็นรถอะไรเลือกเลยมันเป็นรถของคุณแล้วถ้าคุณซื้อเป็นของคุณแล้วคุณจะดัดแปลงเป็นอะไรแล้วแต่ใจชอบแต่ที่แน่ๆคุณได้แอร์ราวมาแล้วจ้าคันนี้นะคะคุณได้แอร์ราวมาแล้วจ้าค่ะ พร้อมกับดวงไฟ2ตอนนะคะสว่างจ้าเห็นชัดจ้ะโช้คดีดีพี่โช้คดีดีค่ะนะคะโช้คใหม่เอี่ยมค่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนโช้คนะจ๊ะมาต่อค่ะลูกค้าคะมาด้านนี้ยางมันก็ใหม่อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยคันนี้นะคะแอร์แบ็ก2ลูกก็คือเครื่อง 3,000 กระจกมือหมุนจ้ะแต่ไม่ต้องไปซีเรียสท่านใดที่อยากได้เป็นกระจกไฟฟ้าคูณไปติดตั้งเพิ่มอยู่ประมาณ อย่างดีเลยประมาณ 4,000 สุดๆแพงสุดนะ 4,000 นะท่านใดที่ไม่อยากใช้มือหมุนนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าขา คันนี้นะคะพี่ขวัญบอกเลยว่าคุ้มค่ามากมายก่ายกองจริงๆนะคะ ตัวเบนซินกับตัวเครื่อง ถึงนะเดี๋ยวพี่ขวัญงั้นคนลูกค้าชื่ออะไรคนเมื่อกี้ ลูกค้าชื่ออะไรเดี๋ยวพี่ขวัญพาไปดู ตู้ทึบ Hiace ไม่มี ด้านหลังนะคันนี้นะคะหม้อลมเบรกสายท่อยางไม่มีแตกไม่มีร้าวคอนโซลด้านในก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะทำให้เราบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ถือว่า ปี 16 ใช้งานแค่นี้นะคะ เลข เอกสารมอก.อยู่ครบไม่ขาดไม่ชำรุดนะคะฝากระโปรงใช้งานต่อเนื่องนะคะไม่มีชำรุดนะคะ 559,000 บาทนะคะลูกค้าค่ะพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้สวัสดีค่ะ